กับทุกคนเลยเนี่ย ที่สยามสยาม สยามภาวลัยนะครับใช่ สวัสดีครับ alright นะ แล้วก็สิบแปดนะครับสิบแปดนะครับก็จะเป็นเอ่อ ไปลิโดนะครับไป ก็สิบแปดนะครับเอ่อ ที่ลิโดสยามนะครับไป อะไรนะ ใช่ครับไปที่ลิโดสยามไป เป็นรายการแบบรายการวิทยุน่าจะน่าจะรายการวิทยุนะครับพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้ครับใช่ พรุ่งนี้นะครับ Yes sir ใช่พรุ่งนี้ ตอนนี้อยู่เอ่อ ที่สิบสี่นะครับตอนนี้ ถูกหวยจริงปะเนี่ยถูกได้ไง พรุ่งหมายถึงวันที่สิบแปดใช่ปะ วันที่สิบแปดประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง อันนี้นะ fly นะครับเออเออผมผมจะบอกทุกคนกี่เอ่อสี่พันเจ็ดคนนะครับ ผมจะบอกทุกคนว่า ถ้าแบบผมทำ template มาทำ template มา fly อะ ทุกคนจะเล่นปะ ถ้าทำ template มาแบบ get ปะแบบ template พรุ่งนี้วันเกิดเอ่อ Happy birthday ครับมีความสุขมากนะครับ เล่นใช่ไหม เอาไงดีทุกคนมาช่วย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 ผมคิดหน่อยแล้ว แบบ template แบบยังไงดียังไงดี ตอนนี้ผมกำลัง แบบไอ้นี่อยู่แบบ คิดอยู่ มามามา วาย ทู เค ยังไงอะ หมายถึง template วาย ทู เค คือยังไง จริงไหมเนี่ยอ๋อถูกหวยกิน จริงไหมเนี่ยถูกหวยอะเนาะ อะไรก็ยังไงยังไงนะ template ยังไงลองลองเสนอมาลองเสนอมาผม Sky แบบ template แบบเคยเห็นเอ่อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำไงดีก็ มีใครอยากเสนออะไรไหมครับหรือว่า
ตัวแทบฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ไอเดียบ้าๆที่กำลังเป็นรูปเป็นร่างของเทนฮากปีที่แล้วครับบอลยังแซดแจกแต้มยังบ่อย
เฮ้ยยังไงนะยังไงนะยังไงแบบเออเป็น template อะเป็น template อะถ้า birthday ครับขอมีความสุขมากนะครับใช่ใช่ CapCut ใช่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 ครับ
ไม่คุ้มค่าไฟรอดู แต่ปีนี้ดีขึ้นต้องให้กำลังใจเอริกเทนฮากเพราะแมนยูเก็บชัยได้ ยี่สิบ นัด เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร อะไรที่เทนฮากบอกว่าดี แมนยูก็ต้องเชื่อว่ามันดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีความน่ากลัวเลยเมื่อฤดูกาลก่อน พอเขาเข้ามารับงาน เริ่มปรับโน่นปรับนี่จนเข้าซีซั่นใหม่ ก็ต้องยอมรับว่ายังมีเป๋ๆแกว่งๆ งงๆ มึนๆ ไปบ้าง แต่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่แพ้ยากไปแล้วครับในช่วงนี้ กับทีมบิ๊กๆด้วยกันก็ต่อกรได้ดีขึ้น ไม่แจกแต้มไม่เล่นกันแบบ เอ่อ เหมือนปีก่อนๆน่ะ ผลงานรวมซีซั่นที่แล้วใช้เวลา สี่สิบเก้า นัด ถึงจะชนะ ยี่สิบ นัด ซีซั่นนี้ใช้เวลาแค่ ยี่สิบเจ็ด นัดเท่านั้น นี่คือสัญญาณที่ดีจริงๆ เขาปล่อยผู้เล่นที่ไม่เหมาะสมกับทีมเขาออกไปหลายคน และซื้อตัวผู้เล่นที่ถูกต้องตรงจุด เขาบอกว่าตอนนี้แมนยูซื้อตัวอะไรมาก็ไม่รู้ ปานกลางทั้งนั้น หลายๆคนยังไม่ดีพอสำหรับที่นี่ เขามองว่าที่ต้องต้องการมากกว่าผู้เล่นที่ดี การเป็นผู้เล่นของแมนยูไนเต็ดไม่ใช่ฟอร์มดีอย่างเดียว การต้านรับแรงกดดันมหาศาลนั่นแหละ คือสิ่งที่ต้องคำนึง
Yes sir ใช่
มาดูผู้เล่นที่เขาจัดการกันครับ อันโตนี่ยังต้องการเวลาอีกหน่อย
แอนโทนีครับ
ใส่ผงนัวเข้าไปอีกนิด อีลิกเซนโคตรคุ้มค่า
เอริกเซนนะครับ
เพราะได้มาฟรี ทำงานได้ยอดเยี่ยม กาเซมิโร่ที่บอกว่าขาลงแล้ว
คาเซมิโร่ครับ
ยังเล่นได้ในคลาสระดับสูง ลิซันโดมาร์ติเนสเข้ามาพร้อมคำถามว่าไว้จริงดิ
มาร์ติเนสครับ
นี่บอลอังกฤษนะ มันหนักนะ ตัวเล็กแค่นี้มาเป็นหมอหรือเปล่า
มาร์ติเนสคือเก่งมากผมชอบมาก
ทั้งหมดนี้ทุกคนมีผลกับเกมครับ เทนฮากเห็นปัญหาในสนามแล้วแก้มันทันที ปรับมันทันใจ เขามองขาดว่าซานโชกำลังวิกฤต ก็แนะนำให้ไปพักไปซุ่มซ้อม ไปคุยกับตัวเอง ไปปรับสภาพจิตใจสมัย เขาสังเกตเห็นเรื่องสภาพจิตใจของผู้เล่น ว่าความแข็งแกร่งของจิตใจก็ต่ำมากๆ เขาก็เดินเรื่องจ้างผู้เชี่ยวชาญมาปรับสภาพจิตใจกับผู้เล่นโดยตรง โดยจะเข้ามาช่วยปรับทั้งทัศ
ผมจะทำ template นะแบบใครสนใจก็ไปเล่นได้นะแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นแบบทำทำแบบไหนดีอะไรเงี้ยถ้าแบบเปิดเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมอะ แบบ template ใน CapCut อะ อ่า พี่มาพอดีเลย คือตอนแรกผมแบบไม่ไม่ติดอันดับ ranking นะ ป้าติ๋มมาปุ๊บผมอยู่ที่ สามสิบแล้ว อันนี้ครับ Yellow นะครับกำลังแปรงฟันอยู่นะครับ แต่เอ่อเมื่อกี้ผมฟัง Erik ten Hag ไปผม
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อะไรนะ อ๋อป้าติ๋ม โหป้าติ๋ม ตอนแรกผมแบบไม่ติดอันดับอ่ะ อันนี้อยู่ที่สิบเอ็ดละ ดูแบบดูแบบอิทธิพลอะ ป้าติ๋มถูกหวยวะเนี่ยวันเนี้ย ป้าติ๋มถูกหวยวะเนี่ย โหป้าติ๋ม ป้าติ๋มถูกหวยวะเนี่ย โอเคโอเค โหป้าติ๋ม โห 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 ป้าติ๋ม อ่า คือแบบไม่รู้จะ พูดอะไรต่อเลยอะ ขอให้ทุกๆคนนะครับมีความสุขมากในปีใหม่ปีนี้นะครับ Happy New Year นะครับมีความสุขมากนะครับ
เตะบอก
<laughs> อันนี้ครับเอ่อ Yellow Skirt กำลังล้างหน้าอยู่นะครับ Open Verse ใช่ไหมเอ่อป้าติ๋มเมียจะบอกป้าติ๋มไหม
ผมครับป้าเต็ม
ป้าติ๋มครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ วันนี้ก็ยังไม่ไปนะครับ แต่ขอบคุณก่อนนะครับ อืม yeah คือเดี๋ยวนี้มันแบบ สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำ template นะครับเอ่อ Fly นะครับ เฮ้ Fly ตกไปที่สิบสี่แล้วอะใช่ครับโซโฟนะครับไม่ยี่สิบสามหรอ
ขอบคุณครับป้าเต็ม ครับ
ข้างข้างหน้ามาแบบสบู่นะแบบอาบน้ำ
ไม่เอาอะไรกูไปอาบน้ำแล้ว
เออก็นั่นแหละครับใช่ก็ ก็เดี๋ยวไม่เกินประมาณ อันนี้จริงๆแล้วไม่ไม่เกินประมาณห้าวัน ไม่เกินประมาณห้าวัน เดี๋ยว Fly เดี๋ยว Fly จะลงพวกแอป streaming พวก Spotify Apple Music Joox อะไรอย่างเงี้ยละจะลงละไม่เกินห้าวันนะ เพราะว่าตอนนี้แบบ อุ๊ย อะไรอ่ะแม่น้องเนย ไม่ว่างทำงาน ไม่ว่างทำงานอยู่ลูก ไม่หมายถึงป้าติ๋มใช่ไหมครับ สู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับ ตั้งใจทำงานนะครับ สิบสองนะครับ ก็ เอ้ย ไม่ใช่ สิบสอง วันที่สามก็ไปดูกันได้นะครับ เอ่อ Final Episode นะครับ IWillKnockYou นะครับ พี่จินเนย Yes sir นะครับก็ไปดูกันได้นะครับ อะไรนะครับ Fly ลงเนี่ย Fly ลงแน่นอนประมาณไม่ไม่เกินห้าวันแน่นอนนะครับ ใช่ พี่พี่คุยกับแฟนคลับไปก่อนได้ปะ
ได้
ผมไปสระผมก่อน พี่คุยกันนะ
ได้ สวัสดีครับทุกคน ผมอาบน้ำแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอพาราไปแปรงฟันล้างหน้าก่อนนะครับ ขอกำลังใจสอบหน่อยนะครับ ขอให้สอบผ่านนะครับทุกคน เท่มากทุกคน เท่มากอะ เออ ขายต่อไหม ขายต่อนะครับ ก่อนทารามานะครับผม ราคาเป็นกันเองครับ ก็ <laughs> โอ้ยแม่สวัสดีครับแม่ เอฟไม่ทันแล้วครับ พอดีทารามาแล้วจบละ ขอกำลังใจสอบเหรอครับ ก็ ขอให้สอบได้นะทุกคน อย่าลอกเพื่อนนะ แต่ถ้าลอกก็ขอให้เนียนๆหน่อย นี่สสสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับผม ตอนนี้อยู่กับคลื่นยักษ์สึนามินะครับ ก็โทรเข้ามาและขอเพลงได้เลยนะครับผม ถ้าอยากฟังเพลงอะไรใน ไลฟ์ Taratiwat นะครับผม ก็ ขอกันเข้ามานะครับผม จัดไปเลยครับ เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่สองแรปเปอร์หน้าใหม่นะครับผม ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือไม่ต้องสืบครับผม Yellow และ Taratiwat นะครับผม เพลงนี้นะครับ ปล่อยมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับผม เราลองไปฟังกันนะครับ ก็นะครับผม เป็นเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่ ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ อืม อื้อหือ สุดยอดจริงๆนะครับ แรปเปอร์สองคนนี้คือมาแรงจริงๆนะครับ <laughs> เช็ดหัวกันไหม เอาเข้าไปกูได้ละ ครับผม
อยากเจอกับเธอแล้วได้ทักได้ทายเมื่อก่อนเราคุยกันสักพักก็หายนั้นในครั้งนี้มันไม่มีแล้วนะ
ไอ้ผ้าเช็ดตัวสีเหลืองด้วยเช็ดไม่แห้งดีอะ
<laughs> เช็ดแม่งจริง สวัสดีครับแม่หน้าใสกิ้งเลยครับเพราะว่าผมเพิ่งล้างหน้ามาครับผม
ล้างหน้าด้วยนะครับ
ล้างหน้าด้วยสบู่ แล้วผมก็จะทาแป้งก่อนออกจากข้างนอกนะครับผม ทั้งเอาไว้ในใจว่าอ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทั้งเอาไว้ในใจว่าคือโทษใช่ใช่ เหมือนละ
เหมือน
เฮ้ยเมื่อกี้ป้าติ๋มส่งมาว่าอะไรอ่ะ ตาโอมเจอกันยี่สิบสองนะ
โอมเจอเฮ้ย เสือ
เออเออป้าติ๋มไปป้าติ๋มไปใช่
จริงปะเนี่ย เอาดี
อืม บอกแล้ว ป้าติ๋มเจอกันนะครับ
เจอนะครับเราแม่น้องทิวไปปะ
ไม่รู้ว่าแม่ทิวไปหรือเปล่า แต่ป้าเห็นเห็นป้าติ๋มทำ เป็นเป็นรูปเออสองร้อยอันด้วย
อ่ะไอ้นั่นปะ
อย่าอย่าลืมไปเอากันนะครับทุกคน
ไอ้ ไอ้นี่ใช่ปะไอ้ปฏิทิน
อืมอย่าลืมไปเอากันนะครับ ทุกคนเคยเห็นคลิปนี้ป่ะเฮ้ยเปิดดิเปิดดิเออเปิดให้ทุกคนดูเลยจังเงาะ
อันไหน
เฮ้ยเปลี่ยนภาษาไทยไงวะ โอเค ท่องเอาไว้ในใจ
อุ้ยเหมือนแบบเซ็ตผมเลยอะ
เออจริง อ่ะดูทุกคนเหมือนปะล่ะ
โอ้ยเอาอีกโดนๆแน่ ทั้งเอาไว้ในใจเขาเลยเข้าใจใจ
นี่
หากันและกันเลยเขาเลยใจแข็งสัก โอเคครับครับ
ฉันเอาไว้ในใจ
<laughs> เอาอีกเอาอีก
ฉันเอาไว้ในใจว่านี่โทษใช่ใช่ให้รักกันอ้าว
นี่เปียววะพี่
เดี๋ยว ปะแป้งอะไรของกูเนี่ย คุยกับทาราต่อเลยครับ
ไปไหนอะ
ไว้ล้างหน้าก่อนแป้งอ่ะ
พี่เอาอันนี้บ้าง
เออ
Yes sir อ่ามาแล้วครับ อันนี้นะก็คือแป้งนะครับ อืม สวัสดีทุกคนนะครับก็เอ่อ ใช่นะครับ เจอนะครับเจอเจอนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับที่เสือเอกมัยนะครับ
บอกเลยว่ามันมาก
บอกเลยว่ามันมากเดี๋ยว วันที่สิบเก้าเราจะไปซ้อมกันละ
ใช่
ไปซ้อมกันนะครับไปซ้อมพร้อมวงทุกคนนะครับไปซ้อมพร้อมวงทุกคนนะครับ ขอดูนิ้วหน่อยพี่ตา ดูทุกคนเห็นอุ้ยขอโทษครับอันนี้อุ้ยขอโทษครับเห็นอันนี้ปะมันเป็นแผลอยู่ที่ผมเคยบอกทุกคนแล้วอันนี้แบบมันเป็นอีกแล้วประมาณอาทิตย์ที่แล้วอยู่ๆเสียดายวันที่ยี่สิบสองอะไรนะพี่เต็ม อ๋อไม่มีรวมพล อ๋อวันที่ยี่สิบสองไม่มีรวมพลไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับก็เออวันที่ยี่สิบสองเราไม่มีเพราะว่าไอ้นี่ไง
จริงเหรอ
เราไปทัวร์ร้านเขาไง
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วรวมข้างนอกได้ปะ
ก็ถ้าเราอยากอะถ้าเราอยากก็ได้
ก็ได้เนาะ
ก็ได้
เออ
ถ้ารวมบ้านพี่ยังได้เลย
ก็รวมเลย
เออมาบ้านพี่มันอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> ครับ
ทุกคนนะครับ เจ็ดพัน คนมานอนบ้านพี่โอ๊ต <laughs> มาอยู่ด้วยกันนะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับคือทำตัวสบายๆเหมือนเป็นบ้านตัวเองไม่เป็นไรนะครับ เจ็ดพัน คนก็ถ้าใครอยากมานอนก็สามารถแวะเวียนกันมาได้นะครับเราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ ทุกคนเอ่อโอเคพี่ตอนพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ อ๋อไม่ได้ไม่ได้วันที่สองรวมพลไม่ได้นะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เอ่อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้นะครับไม่ได้
ยังรัก
เอ่อ
ไม่ได้ยังไม่ถึงวัน
นี่นะครับ
เธอให้รอไปก่อนละกัน
วันที่ยี่สิบสองรวมพลไม่ได้นะทุกคน
ฉันเชื่อใจเธอบางสิ
วันที่ยี่สิบสองรวมพลไม่ได้นะทุกคน
จับมือกัน ไม่ได้กลัวคนมองไม่ดี รักต้องอยู่ในกฎ ที่มี พรุ่งนี้ไม่สายก็ได้เชื่อตามเธอ
ยี่สิบสองไม่มีรวมพลนะครับ
แต่จะเข้าไปรัก
ครับผม
ใช่แต่ถ้าอยากถ้าอยากรวมพลมาบ้านพี่โอก็ได้
จะเราได้ยัง
ครับผม
นะมาบ้าน Yellow Skirt นะครับ
นอนช่วยบอกที
ครับ
เพราะว่าเราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับ
ได้ไหม ฉันไม่รู้
ที่บอกว่ารักไม่ได้
ก็
ที่จริงเธอไม่
เจอกันนะครับเอ้ยพี่พรุ่งนี้ไปทำงานปะ
ได้รั ก
พรุ่งนี้ไม่ทำ
ถ้าเธอไม่จริงจัง
ถ้าอีกทีวันไหน
ยี่สิบสี่
แล้วหมายความว่าฉันทำไม
เดี๋ยวเจอ ยี่สิบเอ็ดพารากอนมีรวมพล
ที่บอกเธอรักไม่ได้ เพราะเธอมีฉันเอาไว้
ฝากมีบ้าน อะไรอ่ะเมื่อกี้
แค่รอเวลาหรือเปล่า
ทุกคนใช่
แค่ขอพูดกันไว้แก้เหงาช่วยบอกฉันที
อันนี้เพลงรักไม่ได้หรือไม่ได้รัก รักไม่ได้หรือไม่ได้รักนะครับของ อ่า Chaotic นะครับ แต่ทำไทยเป็น cover นะครับ
ไม่โทรหาทำเป็นห่วงทำเป็นห่วงเหมือนแค
ใช่ครับ ไหนๆกูทาแป้งแล้วทาให้มันเต็มหน้าเต็มตาแล้วดีกว่า
่ แต่ไม่ให้บอกคนอื่น ว่าแฟน แต่ฉันก็นึกว่าเรากำลังดูใจ
เอาไม่ได้เออ
อย่าเพิ่งโน่นอย่าเพิ่งนี่อย่าเพิ่งคิดมากมายถึงเวลาที่ควรเมื่อไร แล้วเธอนั้นจะเป็นคนพูดมันเองและที่เขาไม่รับไม่ส่งทุกๆครั้งที่เห็นยิ่งงงงตกลงต้องรอหรือไม่ต้องรอเธอช่วยบอกทีได้ไหมฉันไม่รู้
หน้าขาวเลยอะ ไม่มีนะครับ หน้าขาวเลยอะ
ที่บอกว่ารักไม่ได้
เห็นเหรอโอ้โห
ที่จริงเธอไม่
เมื่อกี้นะเมื่อกี้ใช่ปะ
ได้รัก ถ้าเธอไม่จริงจังแล้วหมายความว่าฉันทำไม
โอ้โห โอ้โห
ที่บอกเธอรักไม่ได้ เพราะเธอ
โอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย
ขอไว้แก้เหงาช่วยบอกฉันบอกกันได้ไหม
คุณ not the best นะเมื่อกี้
ได้ไหมว่าฉันต้องทำยังไงทำให้ฉันรู้ทำให้ฉันเห็นทำให้ฉันได้เข้าใจ
โห
ว่าต้องทำไงอย่าปล่อยฉันคิดเอาเองอย่างนี้ Yeah.
นี่ใหญ่กอย่า เต็มเต็มเลยครับไม่มีใครแบบเตือนผมเลยอะ จบแล้วพี่ต้ารู้ตัว ได้ครับพี่ ทำไมมันแบบ เปลี่ยนเสื้อครับ
หลอกกัน
เรียบร้อยครับ
ถ้าเธอไม่รักก็เพียงแค่บอกฉัน ทำไมจำเป็นต้องพิมพ์ไปบอกมัน ไม่ต้องไปบอกว่ารัก cause he don't give a fuck ที่เขารักเธอนั้นมันเป็นความฝัน เรื่องจริงเธอรู้ไหมเขาแค่หลอกฟัน สักพักแล้วเธอก็กลายเป็นความหลัง เดี๋ยวเธอก็รู้เพราะเธอไม่เคยได้จะฟังฉัน
เออ ก็ใช่นี่คือเสื้อนะครับ
บอก
ก็เอ่อไปฟังกันได้นะ Fly นะครับแล้วก็
ที่
วันศุกร์นี้นะครับพี่เตียนใน อี พี สิบนะครับเริ่มเวลา on ปกติ on ห้าทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับก็
ห่วงเธอน่ะไว้ใจ
ไปดูกันได้นะพี่เตียนเนยเหลือแค่สาม อี พี เท่านั้นนะครับแล้วก็เอ่อไปฟัง Fly กันได้นะครับ
อยู่ใน
เพลงใหม่ผมเพิ่งปล่อยเมื่อวานซืนนะครับใช่
เขาเป็นแค่คนรู้จักเธอคิดอะไร
โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว I have to go now นะ alright นะครับทุกคน see you นะครับ see you นะครับทุกคนถึงเวลาแล้ว alright นะครับ alright นะครับเอ่อกินข้าวยังกินแล้วนะครับเอ่อ alright see you นะครับไปฟังก็ได้นะ Fly นะครับ alright see you นะครับแล้วก็จะมีเพลงใหม่ปล่อยมาเรื่อยๆก็ฝากติด